กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผม BJZA TV กันอีกเช่นเคยครับในคลิปนี้ เป็นประวัติศาสตร์โลกมากนะครับที่ เรานั้นได้กลับมาเล่นเกม สร้างเรือผจญภัยในพิบัตินะครับอูแบบ ไม่หามานานมากกว่าจะหาได้แบบอยู่ดีมันสะดุดตาพอดีไง ว่าตอนแรกว่าจะอัดพวกกระโดดปลากลัวแล้วแต่ว่า มันสะดุดตานะครับ ซึ่งทำไมพี่ตื่นเต้นขนาดนี้ก็ อ๋อทำไมมันบั๊กเหรอ ก็เป็นเพราะว่า แบบเนี้ย พี่เคยทำมาแล้วไม่ใช่เดี๋ยวขึ้นให้ดูอ่ะเนี่ยเดี๋ยวขึ้นให้ดูนี่เนี่ยมันจะมีสองสองเออสองคลิปนะครับที่เคยทำไปแล้วโอ้โหแบบ สุดยอดมากโอ้โหมีพระเดินด้วย ติดบอกฟุตจัด มาแล้ว มาแล้วโอ้โห ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าอาจจะดึงเพื่อนมาเล่นแบบนี้ด้วยก็ได้ถ้าเน็ตไม่ปิงนะอ่า <laughs> ข้าปิดผนึกได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวเราพิมพ์หัวเราะไปครับเราพิมพ์หัวเราะไป เอช เอ ยาวๆ <laughs> ไม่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 ดีกว่ามันเลื่อนไปไม่เอาไม่เอาเราเป็นคนดี มันคืออะไรเนี่ยเราสร้าง <laughs> ตอนสมัยนั้นเราสร้างอะไรด้วยเหรอเราสร้างอะไรแบบนี้ด้วยเหรอวะ คืออะไรวะ <laughs> เฮ้ยเราจะสร้างอะไรเนี่ยทำไมมันดูปวกจังวะ นี่ขึ้นก่อน เพื่อนเพื่อนช่วยด้วย เราตายไอ้ภาพมันเลือกมาป่วนชาวบ้านนี้ นี่อ่ะเรามาลองอันนี้ดีกว่าครับเอ่ออันไหนวะอันที่สองเราเซฟอะไรไปบ้างไปบ้างวะเนี่ย คืออะไรอ่ะอุ้ย เฮ้ย เฮ้ยจักรยานว่ะเฮ้ยลองลองขับดูลองขับดู อ่ะนั่งดิ อ๋อไม่ใช่ซ้อนดิ เออมา let's go เฮ้ยขับได้ไหมเฮ้ยได้เฮ้ย เฮ้ยโคตรแรงอ๋ออ๋อ โอ้ยเราไปดูกันดีกว่าครับโอ้ยนี่ห้ามห้ามกวนเหรอห้ามเข้าเข้าได้ไหม ไม่ใช่ดิ จริงจังเฉย ไม่ทำไมมันเลื่อนเฮ้ยไปทางนี้ดีกว่าอันนี้สร้างอะไรเนี่ยพี่ พี่ทำอะไรพี่ พี่นั่งกับพี่พี่พี่นั่งกับผมไหมพี่เนี่ยมานั่งได้มาพี่พี่ไม่เอาพี่อย่าพี่เรือพี่ดู เฮ้ย <laughs> ตกใจหมด เรือพี่ดู ไม่ไหวพี่พี่มานั่งกับผมมาพี่ อ๋อโคตรแรงอ่ะโอ้ยดิฟ ดิฟเตอร์เชื่อ ดิฟดิฟโอ้นี่คว่ำแล้วคว่ำแล้วนี่กลับมาได้อย่างสวยงามครับนี่ ให้กูไปดีๆเถอะไป เว้ย มันโคตรแรงอ่ะเบรกไม่อยู่เลย ไม่มีคนหรอวะ ในเซิร์ฟมีกี่คนเนี่ยทำไมมันดูน้อยๆจัง เอาไม่สี่คนนะไอ้พระ ไอ้พระเพื่อนมาชนกัน ปัง ไอ้นี่มันจริงจังอะไรเนี่ยโอ้ไม่มาเลยไอ้นี่มันมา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 นั่งกับเราเพื่อน นั่งกับเราเพื่อน เพื่อนนั่งกับเราดีกว่าเพื่อนเร็วๆเพื่อน เพื่อนนั่งกับเราดีกว่าเพื่อน เพื่อนนั่งกับเราเพื่อนเร็วๆ เนี่ยนั่งเนี่ยโอ้มีเก้าอี้นั่งเนี่ยมันนั่งได้ เพื่อน นั่งกับเราเถอะ อย่าเพื่อนไม่เอามัน เลือกมันทำอะไรไม่ได้เพื่อนอย่าเพื่อน มานั่งกับเรามาเพื่อนมาเราจะยัดเยียดความดีให้มันครับ นั่งดินั่งดินั่งเลย เออมาแล้วมาอ่าติดเรียบร้อยติดเรียบร้อยครับ เราก็เอ้ย <laughs> ลงทำไม โอ้กำลังพาไปมันเลย มามามาเร็วเร็วเร็ว อย่าเพื่อนไม่เอาเพื่อนอย่าโอ้ รถกูมันไม่ดีตรงไหนวะ การขับมันต้องขับยังไงอ่ะอ๋อยังไงยังไง เอาเดินอ๋ออ๋อยังไงเดินหน้าแล้วมันเป็นอย่างนี้ อะไรอ่ะ เอาถอยหลังได้เอาถอยถอยหลังแล้วมันเป็นอย่างนี้เดินหน้าเป็นอย่างนี้ อะไรเนี่ยเอาชนอ่ะตามเอายังไงเฮ้ยรถอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยรถสุดเท่ โอ้ออปติมัสพรามเลย ออปติมัสพรามแน่นอนโอ้มีมีสี่ที่นั่ง มาเราจะโอ้โหโคตรเท่อะแบบอ่ะ ปกคลิปไปเลย มา ถ่ายปกเรียบร้อยพร้อมแล้วก็ไปโอ้โหโคตรแรงกว่าเลยอุ้ยดีโคตรแบบ ดูการเลี้ยวการอะไร ชิวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาส่องกันนี้ดีกว่ามันสร้างอะไร มันสร้างเครื่องบินวะเฮ้ย มันเลยเพื่อนมานั่งมาเพื่อน นั่งกับเรามาอย่านั่งกับเรามา กูชนมึงก็พังแล้วเนี่ย ไปเราไม่สนใจนะครับเราจะไปแต่สุดท้ายด้วยเรือลำนี้เอ้ยรถคันนี้ครับไป ไป let's go ไปกันเถอะเร็วไปมา เราจะไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นครับเราจะทะลวงครับไปมาดิมาอะไรอ่ะ ปลานี้กัดเรือแตกแล้วเนี่ย โอ้ ชนเรือกูแตกเลยว่ะเอ้ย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  เรือกูใหญ่ไป แต่ชิวอะ เรือเราหนา มาดิมาโอ้ย เรือไม่พุ่งขึ้นเลยว่ะ แต่รู้สึกว่า มันต่ำไปดีเยอะเกินไป ตามหูตามเยอะมาก มา ไม่สนครับขอขออย่าให้ล้อแตกก็พอแล้วเนี่ย จริงๆนะขออย่าให้ล้อแตกก็พอ โหโคตรเร็วอ่ะแป๊บเดียวถึงครึ่งแล้วอ่ะ เฮ้ย เอ้ยพี่พี่ล็อกปะเนี่ยพี่พี่ล็อกแล้วเนี่ย พี่ล็อกผมแล้วเนี่ย ล้อยังอยู่โอเค วันนี้ตรงยาวเลยอ่ะทำไมมันตรงยาวยังไม่มีคนผ่านเหรอ เออใช่มีโอ้เรือแล้วนี่หว่าเฮ้ย โอ้ดี นี่แหละ สิ่งที่หวังไว้ในอนาคตนะครับผมโอ้เรือเรา นะครับเรือเราก็แบบว่า เป็นที่พึ่งพาให้กับเราได้ อย่างสมบูรณ์แบบเลยล่ะบอกเลยว่า คลิป <laughs> นี้ก็ผ่านได้อย่างง่ายนะ ชิบหายละ เฮ้ยเรือเฮ้ยชิบหายแล้วมันจะทำลายกูแล้วเรียบร้อยเฮีย สละเรือ มันไม่ให้เหลือล้อเลยนี่หว่า เฮียหัวโล้นไอ้เฮียกูหัวโล้น พี่พี่ใจเย็นพี่ผมขับไม่ได้นะพี่หยุดกินสักที เรือแตกแล้ว เฮ้ยเรือเรือข้างหลังได้เราต้องรอข้างหลังเว้ย เนี่ยตอนนี้เราต้องรอข้างหลังแล้ว <laughs> อย่า เฮ้ยข้างหน้าปุ๊บโอเคข้างหน้ามันปลอดภัยกว่าว่ะ ข้างหลังคงต้องแบบรอแล้วอ่ะ ที่ผ่านแล้วเราจะผ่านไปได้ไหมครับทุกคน เนี่ยด่านท้ายเนี่ย มาแล้วมาแล้วเรือมาแล้ว ตอนนี้เราก็หัวโล้นแล้วอ่ะเอาไงดีวะ ฮัลโหลหัวโล้นแล้ว เฮ้ยเรือนั้นรีบมาดี เออไม่อยากตาย โอ้ไม่มามาไม่ทันแล้วล่ะว่าดูดูดูจากทรงแล้วมาไม่ทันจริงๆมาเฮ้ยผ่านเหรอ เฮ้ย ผ่านเว้ยเฮ้ย ผ่านเวอร์ไป เอ้ยแม่งเหลือเหลือแค่นี้เอาไงดีตอนกระโดดลงเนี่ยเราต้องเล็งดีๆ โอ้ยโอ้ โหรอดเว้ย รอดภารกิจสำเร็จเว้ย We are the champion มาเอา เรือเราแม่งอันนั้นแข็งแรงจริงขนาดดูดิแม่งตำหมดอ่ะ เฮ้ย ฉันน่ะ จะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยโอ้โหเราผ่านแล้วครับ ผ่านแล้ว เพเดียวด้วย ด้วยรถคันกระปุกเราแต่เราเจอคันใหญ่เราไงโอ้ยมา เอาของเลยครับผม อ๋อทองกับไอ้บล็อกอะไรไม่รู้นะครับก็ หวานเจี๊ยบเลยวันนี้ คลิปนี้ก็อร่อยฉ่ำมาดาวดึงมาดือโบ โอเค โหย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณที่ เราเคยทำคลิปในสมัยก่อนนะครับช่อง เอฟ ซี จี จี เอ๊ะ ช่อง Pepsi จี จี นะครับก็เป็นชื่อช่องเก่าของช่อง BJZA TV นะครับเป็นชื่อที่แบบว่าโอ้ยตั้งกว่าจะตั้งใจหามานานมากคาริ creator เขาเรียกว่าอะไรวะ character ของช่องเราก็สีฟ้า หายากมากกว่า พี่ <laughs> คิดเองทั้งหมดเลยโอเคครับเจอกันครับคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามรอดูได้ครับผมบ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บ ว้า